จะจำได้ หรือเปล่านะ มีแค่ต้องแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น มีแค่ต้องแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น อาบน้ำเหรอ มันไม่เกินไปหน่อยเหรอที่จะทำความสะอาดทั้งตัวเลยนะ
นี่นะเป็นขั้นตอนในการฝึกตนเองเหรอนะจะบอกให้ โอ้ว้า เจ้าเองก็ลองดูบ้างสิ มันช่วยทำให้ใจสงบขึ้นนะปล่อยใจให้ว่าง
ไม่อะเกรงใจ
ชู โอ้หนาวชะมัดเลย
พวกเราได้รับงานให้ขนศพจากหมู่บ้านไปยังที่ที่หนึ่ง โดยเดินไปตามเส้นทางบนภูเขาสุดหนาวเหน็บ ดูท่านี้น่าจะเป็นการเดินทางแสนยาวไกลซะแล้วสิ
อาจารย์ไม่ชอบพวกทหารเหรอ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรอกนะจ๊ะ อาจารย์แค่ชอบพวกชาวประมงกับชาวนามากกว่าน่ะ อาจารย์เป็นพวกใจประซิวนี่หว่า ใช่แล้วจ้ะ อาจารย์เป็นพวกใจประซิว
เขาเลือดออกอยู่ เราต้องหาอะไรมาห้ามเลือด
ใช้เหล้านี่ฆ่าเชื้อซะเถอะ นี่ เจ้านะเจ้าเป็นอะไรไหม
ต้องกลับไป เจ็บปวดจัง หากว่าพักอยู่อย่างนี้แล้วก็ จะเป็นบาปใหญ่หลวง
สภาพแบบนี้นะจะกลับไปได้ยังไงกันเล่า หากกลับไปเจ้าจะเป็นภาระเปล่าๆนะ
ทำอย่างนั้นข้าก็โดนประหารนะสิ ถ้าหากข้าโดนเห็นว่าเป็นพวกหนีทัพแล้วก็ ในฐานะสมุไรแล้ว ถือว่าเป็นความอดสูอย่างยิ่ง เพื่อประเทศชาติแล้ว
มันจะดีกว่าหากเจ้าหนีไปเสียตอนนั้น อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก
อย่างนั้นมันให้อภัยไม่ได้ ข้าต้องไป
แล้วเจ้าก็จะตายไป
ข้าจะต้องไป ข้าจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไม่ได้ ข้าจะต้อง ไป
ช่างโง่เขลาเสียจริงๆเอาตัวเองมาตายเพื่อคนอื่นเนี่ยนะ มันก็เป็นการตายแบบสูญเปล่าเอาสิ
เขายังไม่ตาย มีที่ไหนให้เขาไปหรือเปล่า อ่ะ ตรงนั้นมีอะไรอยู่ด้วย ไปกันเถอะ
อ่อนแอเกินไปจนทำข้าเจ็บปวดใจเสียจริง กับการเอาคนอื่นที่ไม่รู้จักหรือแม้แต่สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์มาสละชีพเพื่อสิ่งที่ไม่รู้จักจะเป็นความขี้ขลาดที่ข้าจะหยั่งถึง แม้กระทั่งความกล้าในการที่จะหนีนั้นก็ได้หายไปเหลือแต่ความเกรงกลัว กับการเอาตัวเข้าแลกเพื่อศักดิ์ศรีและเกียรติยศนั้นมีหลายคนนั้นไม่เข้าใจหลักเหตุผลและจัดลำดับความสำคัญผิด ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็แล้วแต่ก็จะมีเหล่าวัยรุ่นลุ่มหลงกับความชอบธรรมนั้นและกลายเป็นทาสให้กับมันไปในที่สุด